ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในงานของ BAV Show ค่ะ 2020 เช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ แวะมาที่บูธนี้บ้างดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่แวะมาตอนนี้นะคะ พี่กำจะไม่มีเวลาคุยกับติ๊กแล้ว สวัสดีค่ะพี่กำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานผ่านไปแล้ว 1 วันเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ยังไงคะ
คนเยอะ
อ๋อ นึกว่านั่งจนเหนื่อยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เหนื่อยคุยจนคอแห้งหมดแล้ว
ยอดขายปิดไปเท่าไหร่คะ
โอ้บอกไม่ได้เดี๋ยวภาษีตาม
บอกไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าภาษีตามนะคะ คือไม่ได้เป็นคนเก็บเงินค่ะ <laughs> เอาเรื่องจริงมาพูด
ยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับ ยังไม่ได้นับแต่ขายดีแต่ขายดี
อ๋อ โอเค วันนี้พี่กำมีอะไรมาแนะนำหนูบ้าง
อ๋อจริงๆ ถ้าใหม่จริงๆ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ของ Furutech
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็สั่งมา 40 ตัวเหลือ 2 ตัวสุดท้าย
2 ตัวสุดท้าย
ครับ
ว้าวว้าวว้าว
ครับ
ค่ะ
54,000 ในงานนี้นะ
ค่ะ ปกติเท่าไหร่คะ
ลดสิ ก็ 54,000 ปกติถ้าได้งานนี้ไม่ปกติไง
<laughs> พี่เดี๋ยวก่อน อ๋อ เอาแบบไม่ปกติ
ลด
ว้าว
40% ไปคูณเอาไปคูณเอา
จ้ะนะคะ เหลือ 2 ชิ้น
30,000 เหลือ 2 ชิ้น
2 ชิ้นสุดท้าย
นะ 30,000 กลางๆ
ค่ะ รับบัตรรูดไหมคะ
รับฮะรับรู
ค่ะ มีแบบ 0% ไหมคะ
ดได้ ไม่มีฮะ
นั่นไงเห็นไหม บอกแล้วร้านเขาขายของแน่นอนจริงๆ
ไม่มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำ0%นะลืม
นะคะ ถัดมาอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อนี่ก็คือ G-Tech ที่เป็น NCF ครับตัวนี้เป็นสินค้าขายดี อันนี้มีมานานละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีมานานละ
วันนี้ก็ราคาพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มาฮะพิเศษอยู่ละ
ค่ะ
มาคุยที่ร้าน เดี๋ยวบอกราคาถูกไป เดี๋ยว dealer ไล่ค่า
<laughs> ถัดมาค่ะชิ้นนี้บ้าง อันนี้คืออะไรคะพี่กำ
อันนี้สำหรับคนเล่นแผ่น
ค่ะ สายแผ่นต้องมี
สายแผ่นมีทั้งแผ่นซีดีแผ่นไวนิลแผ่นเสียงอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้
อืม
เป่าแล้วฝุ่นกระจาย
ค่ะ
นะ static หลุด
<laughs> เดี๋ยวมันรุนแรงอะไรขนาดนั้น
จริงๆจริง ไม่มันมีตัว static มันไล่ฝุ่นออกจากแผ่นเสียงได้ฮะแล้วก็
ค่ะ วันนี้ก็ราคาพิเศษเหมือนกัน
ใช่ใช่มันคุยในงานลด40 ครับ
ลด 40% นะคะ
เหมือนกันอันนี้มาคุยได้ อันนี้ก็สาย HDMI ของบริษัท
ค่ะ
พวก 10 เมตร 15 เมตรนี่ก็ลดพิเศษ
ค่ะ
ครับ
แล้วในบูธนี้พี่กำอยากให้เยี่ยมชมโซนไหนอีกบ้างไหมคะ
หมายก็
เยอะมาก
ถ่ายได้ภาพสวยๆ
ค่ะ อยากได้ภาพสวยๆต้องทำยังไงคะ
ก็ซื้อสาย HDMI ฮะ
ต้องซื้อสายที่นี่เท่านั้นนะ
ใช่ตัวนี้เป็น
แล้ว
Active
ค่ะ
ของคนไทยสาย Active
อยากได้ภาพสวยใช้สายอื่นไม่ได้ ต้องแวะมาที่เคฟก่อน
ใช่ใช่ ซื้อไปไม่ดีรับคืน
ค่ะ
นะ
นอกจากนะคะ เซตที่เราเห็นอยู่ทางด้านหน้าแล้วมีอะไร
โอ้เยอะคุยต้องถึงพรุ่งนี้อ่ะ
จ้ะ คะ
ถ้าจะคุยจริงๆต้องถึงพรุ่งนี้นะ
งั้ นเราปิดรายการไปเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
นะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจแวะมาหาพี่กำได้เลยค่ะ กับส่วนลดสุดพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายหรือว่าจะเป็น gadget อื่นๆนะคะผ่านมาแล้ว
ครับ
2 วันค่ะพี่กำเหลืออีก 2 วันอยากให้พี่กำเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับก็ถ้ามาอยากมาคุยกันกับผมก็พรุ่งนี้ผมอยู่วันสุดท้ายละ
ค่ะ
หมดแรง
อืม
วันอาทิตย์ก็คงไม่ได้มา
ค่ะ
<laughs> แต่น้องๆมาน้องๆมา
ค่ะ
น้องๆมา
ค่ะ ท่านใดสนใจก็แวะมาได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับช่วงนี้รบกวนพี่กำแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ